ดูแล้งพื้นที่อำเภองาวอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำทำการเกษตรและน้ำอุปโภคบริโภค โครงการอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆ ต่อทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและสังคมชุม บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญประธานการประชุมปฐมนิเทศ
ผมขออนุญาตใช้ภาษาบ้านเฮาดีกว่า ต้องขออนุญาตทางท่านตอบโจทย์ตามความต้องการของพี่น้อง เพื่อเนี่ยครับวิถีชีวิตและความเป็นอยู่นะครับ เรื่องการประกอบอาชีพ รวมถึงเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างต่างๆด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่หมู่เฮาประสงค์ ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่นก็ตอบโจทย์คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ตอบโจทย์คือก็มีการศึกษาสำรวจข้อมูลอย่างต่างๆ เบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ว่ามันเป็นไปได้ไหม สิ่งที่พี่น้องขอเนี่ยมันติดขัดอะไรอย่างอยู่ก็นะครับ รวบรวมข้อมูลหาแนวทางขับเคลื่อนแก้ปัญหาในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น การขออนุญาตใช้พื้นที่ทั้งอ่างแม่ปานอ่างแม่บอมแล้วก็อ่างห้วยแม่เคียนเนี่ยเป็นโครงการพระราชดำริมีโอกาสไปเปิดต่อน้ำให้พี่น้องแล้วด้วยซ้ำไป บางโครงการก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการก็เห็นเมื่อกี้วันเมื่อกี้เดือนก็เสร็จละนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอยู่ในแผนนะครับ เตรียมความพร้อมอยู่ในขั้นตอนต่างๆ ขออนุญาตเปิดเวทีในการประชุมปฐมนิเทศ เก็บน้ำห้วยแม่เคียนอำเภองาวนะครับ แล้วก็อ่างเก็บน้ำห้วยแม่บอมอำเภอเมืองปาน แล้วก็อ่างเก็บน้ำแม่ปานอำเภอเมืองปานณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
กับแม่ปานเนี่ยสิบสองล้านสี่กับสิบห้าล้านหนึ่งเนี่ยรวมทั้งสามเขื่อนเนี่ยนะฮะในสองอำเภอเนี่ยจะมีปริมาณน้ำเก็บกักสามารถดำเนินการเกี่ยวกับงานเพาะปลูกการภัยแล้งได้เยอะมากนะครับเป็นโครงการหนึ่งซึ่งเป็นโครงการเหมือนที่ท่านผู้ว่าบอกกับทางพี่น้องว่าถือว่าค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับผมก็เลยจะมาขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับรวมถึงมาขอบคุณท่านผู้ว่า รวมถึงส่วน
เร่งรัดโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน สาม โครงการ ได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่เคียน ลักษณะเป็นเขื่อนดินถม แบ่งเป็นโซน ความยาว สองร้อยเจ็ดสิบหก เมตร สูง สามสิบสอง เมตร และกว้าง เก้า เมตร พื้นโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่บอม แม่ตุ๋ย อ่างเก็บน้ำลักษณะเป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียว ความยาว เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เมตร สูง ห้าสิบเอ็ด เมตร และกว้าง สิบ เมตร โครงการอ่างเก็บน้ำแม่ปาน อ่างเก็บน้ำลักษณะเป็นเขื่อนหินถมแกมดินเหนียว ความยาว สี่ร้อยหกสิบห้า เมตร สูง ห้าสิบสาม เมตร และกว้าง สิบ เมตร พื้นที่รับน้ำลงอ่าง แปดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร น้ำไหลลงอ่าง สามสิบแปด
ครับ แล้วก็ลงพื้นที่ด้วยครับ ลงพื้นที่ก็ หน่วยงานระดับอำเภอนะครับกันมาถึงวันนี้ได้รับความร่วมมือว่ามากันครบเลยนะครับ ครบทั้งทั้งสามอ่างเก็บน้ำในพื้นที่นะครับสามอ่างสี่ตำบลนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณมากนะครับที่ที่มันเกี่ยวข้องกับงานสำรวจออกแบบเนี่ยหรือว่าเป็นในเรื่องของสภาพปัจจุบันนะครับ ที่จะบอกว่าเออตอนนี้เนี่ย ตอนนี้กับ ช่วงมันแบบฝนเนาะฝนเนี่ยมีความเสี่ยงก่อนที่มันจะเกิดน้ำหลากนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของ
ของเขายังเป็นเขื่อนแต่อันนี้มันเป็นแล้ว
ครับอันนี้อันนี้เป็นดิน อันนี้เป็นหิน สิ่งแวดล้อมนะครับคณะคจขที่ครับต้องเข้าไปพิจารณาเรื่องรายงานที่เราเคยประชุมกันนะครับ ครับเป็นใหญ่ๆแต่ก็ใหญ่ได้ไม่มากครับอย่างนี้ เพราะนั่นแหละครับดินใหญ่